ด้านคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบคุณภาพข้าวนะครับโดยยืนยันว่าขณะนี้มีการส่งตัวอย่าง ข้าวมาถึงกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเอ๊ะแต่อาจารย์อะไรนะอาจารย์ที่เกษตรศาสตร์อ่ะอาจารย์ออสเนี่ยเขาก็ตรวจแล้วนี่เขาบอกมีสารมะเร็งอยู่ใช่ไหม
ครับ อาจารย์ออส เขาบอกมีพี่
เออแต่เขาไม่เชื่อกันไงก็ต้องรอดูเนี่ยแหละรอดู
คนไม่เชื่อก็นี่แหละ
รอรอดูเลยนะเมื่อกี้เนี่ยรัฐมนตรีชื่ออะไรนะ
คุณสมศักดิ์อ่า
สมศักดิ์อ่านะครับก็ เราก็มารอดูกันว่าอะไรเป็นอะไรนะครับต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเบื้องต้นนี้ก็ตรวจในสิ่งที่เขาจะตรวจกันส่วนตัวไม่ได้มีความชำนาญเรื่องข้าวนะครับแต่ก็จะมีดูเรื่องยาฆ่าแมลงนะครับและสารเคมีที่ใช้ในการอบเก็บรักษาข้าวดูสภาพทางกายภาพต่างๆนะครับก็ต้องรอดูกันแต่
อืม ไม่แต่ผมผมไม่เข้าใจเขากินทำไม
ฮะ
ที่ไม่เข้าใจเลยกินทำไม
เขากินไม่เข้าใจฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เขาขายทำไม
ถ้าฉันเข้าใจก็คงไม่มานั่งพูดกันแบบนี้หรอก
อ่านกันทุกวันเลยเรื่องนี้
อ่ะ
ไม่จบอ่ะใช่ไหมพี่เขาขายเพื่ออะไรผมเอาเงินเข้าประเทศ
อืม ใช่ สองร้อยสามร้อยล้านเองแต่เสียมันได้เสียมันมากกว่าได้ไงเพราะว่าเสียเนี่ยข้าวข้าวประเทศเราจะเสียเลยนะเพราะข้าวประเทศเราข้าวประเทศเราไม่ได้มีแค่หนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นกระสอบนะที่เป็นสิบปีเนี่ยยังมีอีกเยอะที่ดีๆแล้วก็มีคุณภาพอ่ะเพราะบ้านเราดังในเรื่องผลิตข้าวอ่ะแต่ตอนนี้มาทำอะไรอย่างเงี้ยคนต่างประเทศเขาก็เริ่มจับตามองนะ
อืม อ๋อ ดังเรื่องข้าว เรื่องข้าวเลยเหรอ
ว่า ใช่เขาก็จับตามองเพราะข้าวเนี่ยถ้าถ้าคนที่คิดไม่ดีเอาไปฟอกสีอ่ะ
อืม
แต่แล้วมันสีเหลืองไปฟอกสีแล้วไปผสมกับข้าวที่ดีๆอ่ะ
ครับ
เอาออกไปขายคนก็ไม่รู้
เอาเหรอ
แต่ที่ที่แน่ๆอาจารย์เอาบอกว่ามันมันมันมีสารก่อมะเร็ง
มีสารเคมีเพราะว่าเขาบอกว่าสารมันจะซึมเข้าไปในตัวเนื้อข้าวตอนแรกบางคน
ใช่ไหม ไม่สารก่อมะเร็งถ้าเรากินไปกินไปอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆสะสมไปสะสมไปแล้วมันก็จะเป็น
ใช่ไหมพี่ มะเร็งไง
มะเร็งขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับก็อย่าไปอะไรที่มัน
อืม ครับ
เสี่ยงๆก็อย่าไปทำนะครับเพราะว่าเรามีเงินเราก็ซื้อข้าวดีๆมากินกัน
อืม ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง